เรียบร้อยไว้ใจผู้เฒ่า หงายท้องเลยครับ
เป็นไงกับพี่น้องดูจะมีป่าบ่ โอ้โหปลาหน่อยร้อยเต็มน้ำเลยครับผม มีบ่มีตัวใหญ่บ่ ไปครับ เดี๋ยวบอลอยู่บนเลยครับผมมีตัวบ่ปาดมาคนขึ้นจุเหลี่ยม ขึ้นก็ขึ้นไง ขึ้นมาปลาหน่อยร้อยเต็มน้ำพี่น้อง มีตัวใหญ่จักตัวเลย โอ้ นี่ครับ เต็มน้ำเลย อันนี้เป็นที่สูง หาย ครับตัวนี้ ในป่าไป ว่าหนาจะโดนหลังโชว์ โดนนี่ครับ หยิบเขาป่าหนังดอกสาวย่างเดียว เดี๋ยวติดไหมครับพันลุงนั่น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 อีใครอยู่ก็ติด <laughs> เนี่ยมันติด ไม่อยากลุงครับมึงย้ำเลยย้ำนั่น
ยิงมาได้ติดตลอด มันก็ปลาหน่อยเต็มน้ำเลย หันมาคูครับที่
เมื่อกี้มาคู <coughs> นี่เอาตัวนี้ตะปูมายิงครับมันนี่ บ่สวยครับแต่ว่าความแม่นนี่ ยกแขนดับหนึ่งครับ ตะปูผม เก้าหลายจนผมเอิ่นตะปูพุ่นละ ผู้เฒ่าครับ ปืนหน้าไม้ก็บอกนี่ผมเอิ่นผู้เฒ่า แล้วพอผิดแม่นนี่โอ้ยสุดยอดแต่มันบ่สวยครับ อันนี้เน้นใส่งานกับตรงเพิ่นนี่แหละครับ สุดยอดความแม่น เล็งตรงไหนตรงนั้น อยู่ที่ว่าคนที่แม่นหรือบ่แม่นแค่นั้นแหละ หน้าไม้นี่บอกนี่บอกเลยครับว่า หาตัวจับติดยากครับที่ใส่มาแต่หลายบอกนี่ ตัวนี้นี่เหนือกว่าหมู่ครับ บ่สวยครับ แต่ว่าเน้นใส่งานนี่สุดยอดครับตัวนี้ ปลาน้ำจืดน้ำก้อย เก็บเรียบครับ กินมาหลายครับหน้าไม้ก็บอกนี่ นี่ครับ ไปทอด อยู่ที่ตาครับพี่น้องไม่ไกลเลย เรียกคุณครับว่างๆเพื่อนเพื่อน นี่ไง นี่แน่ เป็นการหนียิ่งแบบ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าโดน ระยะประมาณห้าหกเมตรครับ ผู้เฒ่านี่สุดยอดครับประเภทระยะนี้ เล็ง ตรงไหนโดนตรงนั้น
โอ้ เอา เมื่อไหร่เลย โย่ ติดตะไคร้เขาหน่อยไป เอา เอาครับ อืมครับ
เล็งตรงไหนโดนตรงนั้นครับ
สวยงามครับผม ต่อครับ หยอกไก่กับพันน้ำท่วมป่า วางขายครับตึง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  ไก่ครับ ยกเครื่องสูงครับ เรียบร้อยไว้ใจผู้เฒ่า หงายท้องเลยครับ โดนหัวเลยครับเนี่ย อืม ตัวเบิ่งครับ ผมว่าตัวนี้สิคนกลางที่ตัวตรงก็มูอยู่ดอกเดี๋ยวเบิ่ง สวยงามครับตัวนี้ นี่ ต่อครับ
นั่งโดนตื่นแล้วครับมีแต่ปลาหน่อย ปลาหน่อยร้อยเต็มน้ำเลย สรุปยอดต้นมะขามครับเขาตะหน่วย ผมไม่ได้ถ่ายเบิดได้พี่น้องตัวน้อยครับถ่ายเมื่อกี้คลิปนึงดอก นะครับ โอ้ก็โอเคอยู่ครับผมไม่ได้ถ่ายเบิดเด้ ไปครับ ง่ายหมายดีกว่า
ไปครับง่ายไหมครับผม
ป๊อกตัวป๊อกก็เป็นพี่น้อง เอา เป็นปืนหาย ลองล้างเป็นน้ำ อืม โดนไหมน่าจะโดนนะ โดนครับ ขึ้นมาเหยียบขึ้นปืนมาทันครับพี่น้อง หมายนี่ว่าได้ว่าได้ขึ้นมาเป็นปีครับ มันมีป่ามันมีม้าทั้งในพวกป่าก็ได้ ไม่ได้ขึ้นมาเบิ้งครับ ปลาหน่อยเต็มน้ำเลยครับ โดนเต็มครับ เต็ม
พอครับผม
มานี่ขึ้นไปได้สองแต้มครับ สองแต้มได้ท้าย แต้มเดียวครับตัวนึงว่าท้ายเพราะว่ามันตัวน้อย นี่ครับแต้มแรก นี่ตัวสองใบท้ายครับ ตัวน้อยกี่ขั้นท้ายยังดอกตัวน้อยครับ ท้ายรูครับยิงบ่ได้ กับอีรูเลย เดี๋ยวล้อมออกมาพี่ครับ ตั้งกล้องโทรศัพท์ท่านเลยพี่น้อง ปลาเขาครับ ปลาเขา ครับ อุ้ย นี่เอากล้องโทรศัพท์มาตั้งครับ บ่ทันเลยเอาปลามาก่อน นั่งพอดีครับ เสียดายครับ จากเดียวครับ ใส่น้ำไม่ได้ครับ ใส่ครึ่งโลครับ เดี๋ยว ตั้งกล้องโทรศัพท์ปั๊บ เงียบกิ๊บครับ ปลา ซัดบาดเดียวแล้วครับแล้วเลย ไปครับ นี่ไม้ดีกว่า ตากแดดจนแห้งแล้วครับ มันตายอยู่ มาเลยครับพี่น้องมันขึ้นเบื้องไม้นี่ครับมีกันมีตัวป่ะ สามตัวเลยพี่น้องเนี่ยกดขึ้นมา ครับมือจังหวะก็ไม่บัง นี่ครับพ่อนี่นี่ จังหวะยิงนะครับต้องดักที่อย่างเดียวก็ติด ยิงปลายิงทักหลังยิงถือว่าหวาน มาแล้ว นี่แน่ นี่นี่แน่ ยิงพาภูมิเลย ใส่สวยเลยครับจุด หมุนใจเป็น หมุนดีครับ ใส่ประมาณครึ่งโลครับ อืม อืมใส่สวยครับอ้วนเป้ง น่ะ โอ้ สวยงามครับป่า ตัวตรงๆครับ ไม่ชัด โอ้ ล้างๆ โอ้ย โอ้ย ใส่รูปบาด เราสาดเลยบาด นี่เราก็แล้วโอ้ยดีร้ายอยู่เลย อดเลยครับบาดบ่เห็นเลย ต้นไม้ก็ว่าต้นไม้ โยกจะโหนดซ่านี่ นี่ก็เลยบ่นิ่งครับ ใส่ตกใส่ผู้บาด ตัวนี้หน่อย ครับ ล้มแล้วครับพี่น้อง เราจะกลับแล้วครับ ฝากพรานช้าง ฉายเดี่ยวนำเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับ